นี่ครับสวนแตงโมซ่อนยา ตัดวันที่2ที่3นะครับ ถึงวันที่7วันที่7จะมีตอร์ปิโดน้ำนะครับ ประมาณนี้ครับ40-50 ไร่นะครับ อันนี้ห้วยวังใหญ่นะครับ อำเภอ ทางโน้นอำเภอวังสามหมอครับทางนี้ อำเภอคำม่วง ครับทางนี้อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ฝั่งทางนั้นเป็นอุดรนะครับผม มาตัดอยู่นี่ครับ ปลาไหลนะครับเพิ่นว่าขึ้นห้วยวังใหญ่ครับอ่างห้วยวังใหญ่ ห้วยวังใหญ่อยู่ไสครับ มันก็ กินสองอำเภอเนาะอำเภอคำม่วงอำเภอ วังสามหมอ อำเภอที่ ห้วยวังใหญ่เนี่ยมีตำนาน พญาจระเข้ชื่อบักเฮานะครับ ตำนานเขตบักเฮาคือห้วยวังใหญ่คือนี่ครับ นะครับ นะครับสวนแตงมีฟังทั้งผู้ก็มีนะครับ ขามผู้น้อยไปทางนั้นครับบางนี้เป็นจุดพักของผู้เป็นเห็ดแตงนะครับเนาะ นี่ครับมาเบิ่งสวนนี้ครับ สวนนี้ตรงนี้มองนี้20 กว่าไร่ครับ ฟังทั้งผู้น้ำอีกครับฟังทั้งขามเขาหน่อยไปทางผู้มีอีกครับ ครับวิวสวยครับผม วิวสวยงามนะครับ วันที่2ครับวันที่2ตัดแตง2 3ครับผม หน่วยใหญ่พอสมควรนะครับ4 โลครับ 3-4 โล ครับผม